เปิดโฉมหน้าหนุ่มที่ แพท ณปภา เลือกลอยกระทงด้วยชาวเน็ตคอมเมนต์ไอจีแตก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังจากเปิดเปิดปิดปิดมานาน ในที่สุด แพท ณปภาตันตระกูล เธอนั้นก็ได้ยอมรับแล้วว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับหนุ่มรุ่นน้อง พีชานนท์ อายุห่างกัน สิบสี่ ปี แถมยังเข้าได้ดีกับลูกชาย น้องเรซซิ่ง ซึ่งเรามักจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งสามคน ผ่านโซเชียลกันอยู่บ่อยๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้าหนุ่มที่ แพท ณปภา เลือกลอยกระทงด้วยก่อนโพสต์ภาพลงไอจี หวานฉ่ำทำชาวเน็ตกรีดคอมเมนต์ไอจีแตก โดยแพท ณปภา ได้โพสต์ภาพคู่กับ พีชานนท์ พร้อมระบุข้อความว่า ลอยกระทงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีนี้พลุสวยมาก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า กรีดเด็ดรูปที่หก เจ็ด พ่อหล่อโพดแดด ดีใจสุดๆแม่ลงรูปพ่อในไอจีแล้วรักครอบครัวนี้ฝุดๆแม่ลงรูปพ่อในไอจีด้วย พ่อพีเอ้ย มาเป็นแพ็คคู่แล้วโหน่ารัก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 เหมือนอายุเท่ากันเลยแม่แพทยังดูเด็กอยู่เลย